ก็จะประมาณนี้ครับนี่การปรับหนาบางก็ตรงนี้ได้เลยส่วนปรับแบบละเอียดก็ต้องเป็นสายคอมปรับ แต่ตัวนี้ก็ปรับมือก็ได้นะครับ อันนี้ขีดได้มากเลยนะ น็อตปรับตัวนี้ ชอบหนาชอบบาง ส่วนค่า O2 เราจะดูยังไงล่ะ ดูจากถอดหัวเทียนมาดูก็ได้ครับเพราะเราไม่มี O2 วัด ชอบหนาชอบบางการขี่นุ่มลื่นก็โอเคแล้ว สำหรับการแปลง ผมจะปรับเพิ่มอีกนิดนึง โอ้เครื่องนี้ drop ลงเลย ดูเลยนี่หนาๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้หนาเลย นี่อย่างหนาเลยนะครับ เครื่องนี้ drop เลยผมจะปรับให้บางลงนะฟังเสียงเครื่องก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับผมปรับให้บางไปเลยเอาแบบบิดวอดเลย นิดนึงนะครับเอาแค่น็อตเคลื่อนตัวนี่ก็มีผลแล้วนะครับไม่ได้ปรับเยอะนี่ บิดนี่วอดเลย นะครับเราปรับขึ้นจะทันไหม ทันครับทัน อันนี้หนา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 